สวัสดีครับ ไอ้เกมนี้ก็ผมคิดว่า ก็ ใกล้แล้วนะครับใกล้อัปเดตแล้ว ใกล้อัปเดตแล้วเหมือนกัน โอ้ยเน็ตกูใช้ไม่ได้เน็ตน่ะ นี่เป็นกิจกรรมสุดท้ายนะที่มันให้เราทำ ผมก็เปิดหมดแล้วแหละมาดูปิดท้าย จบไปนะครับสำหรับ อันนี้ มันอัปเดตไปไหนไม่รู้นะ Honkai Impact 3 28 เดือนหน้ามั้งอัปเดตแล้วนะครับ Honkai Impact ที่แม่งบ่อยสุดแล้วกูเล่นมา <laughs> อัปเดตถี่ชิบหายเลย ซื้อนี่มา เอาไว้แลกสติ๊กมาตัวละครครับ ถามว่ามันจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นหรอกครับมันมีแต่ของที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นะครับ ไหนๆก็ไหนแล้วเดี๋ยวมันคลิปมันสั้นไป มาเปิดสักหน่อยแล้วกัน มันจะมีบัตรฟรีอยู่นะใช่ไหมนี่ไง อันนี้ใช่อะไร มันมีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ อยากได้ตัวเนี้ยไอ้เนี่ย กูยังไม่มีตัวไหนบ้างมาลืมนะ มันเยอะลืมอ่ะไม่รู้ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ที่แน่ๆตัวนี้ยังไม่มีแน่นอน นั่นแหละมาเก็บไปตั้งเยอะเปิดเล่นแล้วกันครับเผื่อได้เผื่อได้ เผื่อได้เผื่อโดน อันนี้ไม่โดนแน่นอน โดนก็โดนตัวเดิมครับ เฮ้ยเยอะเอาเรื่องหมดนะ โอ้ย บับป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 ับ อะไรวะส้มๆอ่ะ ไม่เคยเห็นวะไหนดูกัน อะไรส้มๆวะ โอ้ยตัวเดิม ตัวเก่าแรงเอแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยถือว่าเก็บไปเยอะนะ ปัง มันต้องเป็นสีแดงนี่ถ้ามันใช่ใช่ไหม โอ้โหตัวเดิมทั้งนั้นเลย ไม่มีวาสนามั้งตรงนี้ ปัง เปิดเล่นๆไปเปิดเล่นๆไป <laughs> ไม่มีครับไม่มี เกลือแน่นอนถ้ามันเป็นตู้นี่แหละ ปัง โหร้อนว่ะวันนี้ร้อนนะ ร้อนจนช่วงบ่ายอ่ะวันนี้เหี้ย หมดว่ะ มันไม่พอแล้วไม่ได้ อันนี้มีให้เลือกไหม เอ้าเฮียเกอกด โอ้โห อันนี้ไม่พอ อันนี้ต้องเปิดทิ้งเปิดขว้างจะไป อะไรนะ เกลือครับเกลือเกลือเกลือ แบตประสิทธิภาพอีกแล้วโอ้ โหดูดิคุณผู้ชมแม่งเปิดเยอะนะ แต่ไม่ได้หาอะไรเลยนะเปิดเยอะจริงๆอันนี้ <laughs> ยอมรับ เอ้ยอย่างไรนี่วะ ตัวนางฟ้าดูว่าจะมีแล้ว มันมีบัตรฟรีอ่ะอย่าไปดิบัตรฟรีนะบัตรฟรี ผมมาคิดว่า มาทำลายบัตรฟรีทิ้งแล้วกัน เราสุดท้ายแล้ว เฮ้ย กระตุกดีเวน กระตุกถือว่ามีชัยไหมยังไง เฮ้ย เอ้ย เอ้ามันออก เดี๋ยวดูก่อนอะไรวะอะไรมาวะ
さっさと。
ไม่ใช่สีแดงดิ หุย
何度勧められてもその2つの食品を混ぜ合わせてはいけません。そんなの。意外と美味しいです。
ไอ้เหี้ย กูว่ากูจะเปิดเล่นๆไอ้สัตว์กูได้จริง ไอ้ <laughs> เฮ้ย เรือจะเกื้อนนะครับเรือจะเกื้อนโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดู part หน้า เป็นตัวไล่เล่นของนางนะครับไล่เล่นตัวละครแล้วกันนะ มันอยู่กับนางอยู่กับสาขาตัวไหนวะ นางอยู่กับตัวละครไหนอะ คารุมินะไหม เฮ้ยเดี๋ยวเอาไป part หน้า <laughs> ได้เฉย ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ